สวัสดีจ้ามาดูนะคะ
เอาไปดึงออกไปเลยดึงดึง
พ่อควานไปเอาหญ้ามาให้
ดึงเอา
แล้วจะมีเด็กน้อยมาช่วยด้วยค่ะ
อ่ะดึงมาดึง เอามา ดึงดึงดึงมา
เอาหญ้ามาให้แม่ใบเตยแล้วนะคะ
ดึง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 
มาดูเด็กน้อยขยันมากๆเลยค่ะจะดึงรถเข็นเอาไปให้แม่นะคะ
ดึงมา โอ้ติดไม้ติดไม้เออไม่ออกนี่ ไม่ออกนี่ เอาดึงไม้ออกไป
<laughs> มาดูซิจะทำสำเร็จไหม หนูจะช่วยพ่อไปไหนเหรอฮะ
ดึงไม้ไปด้วย
หลาช่วยพ่อนะ หลาสิช่วยพ่อนะ
ดึงไม้ไปด้วยดึงไม้ไปด้วย
หลาสิช่วยพ่อเอาเอาไปให้แม่ใบเตยนะ
ดึงมา
โอ้ยหลาสิช่วยพ่อ
ไปอ่ะดึงมามาเอาดึงมาดึง ดึงมาดึงมาดึงมา
โอ้ยเนาะคนขยันเนาะเด็กขยันตัวนี้
ดึงมา ดึงมา
ไหนหนูจะทำยังไง
ดึงมาดึงดึง
หนูจะช่วยพ่อแบบไหน
ดึงเออดึงมา ดึงมาเร็วดึงมาเออดึงมาเอาดึงมา ดึง เอาดึงมาเถอะนะเอาดึง
เอาช่วยพ่อแล้วช่วยพ่อ
ไม่ออกมาไม่ขวางเลยนี่ อ่ะดึงมา ดึงอ่ะดึง
โอ้ช่วยกันเอาช่วยกันช่วยกัน
ดึงมา
ช่วยกัน
เอาดึงเดี๋ยวละ ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
ช่วยกันช่วยกันแล้ว ช่วยพ่อนะ
เอาดึงดึง
เอาช่วยพ่อดึงไป
เอาดึงมาเอาดึงมา
โอ้ดึงหงายอีพ่อเด้อ
อ่ะดึงเลยแดง เอาดึงเร็ว
เอาอย่าให้ใบเตยเด้อ
อ่ะดึงดึง
ให้แม่ใบเตย
อ่ะ มาแล้วมาแล้วอ่ะโอ้ไปดึงไป
คือเก่งแต่ว่าซอยพ่อด้วย
เอาดึงอีกดึงอีกดึงมาเห็น
ดึงซอยกันดึงซอยกัน
เอาดึงมา เอาดึงมาดึงมาดิ
อืมโอ้โอ้ โอ้เก่งแต่ว่าแห้งหลายแต่ว่าอู้
เอาดึงมา เอาดึงมาเร็ว
หนูคือแห้งหลายแต่ว่าซอยอีพ่อด้วย โอ
ดึงมาเออดึงมานี่
้ นะเอาเอาหอบลงเองบัดนี้หอบลงเอง
ดึง ดึงมา
เขาเอายามาให้แล้วหอบลงบัดนี้หอบลง
เอ้ยไป
เอาหนูหอบลงบัดนี้หอบลงแล้ว
โอ้ย จะขึ้นเหยียบยังไงเนี่ย
หนูจะเอาหนูจะเอาลงเอง
จะหักกันตัวขึ้นเหยียบไอ้บ่ขึ้นเหยียบเลย บ่ขึ้นบ่ขึ้นมันจะหัก
<laughs> หนูจะกินบนนี่
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเอาลงให้เดี๋ยวพอเอาลงให้ <laughs> เดี๋ยวพ่อจะเอาลงให้เองลูก
บ่ขึ้นบ่ขึ้น มันจะหักอะมันใส่ละ
โอ้ย จะช่วยพ่อจะช่วยพ่อจะช่วยเอาลง
โอ้ยมันจะหักกันนะ
หนูจ๋าจะช่วยเอาลง
จะขึ้นทำไม ลงไป มันจะหักกันตัวเออเอาไปเอาไป
เอากินเอาไปให้แม่เอาไปให้แม่อะ
บ่ขึ้นบ่ขึ้นมันจะหักนี่รถไถมันจะหักไงบ่บังตัวเจ้าของเลยนะนี่นี่นี่จะเจ็บขาเดี๋ยวไปเอาไม่เอา
ลงมาลูกลงมา
เอาไปเจ็บขาไม่เอาเอา เอาไปเร็ว
เอาหอบลงเออหอบลงหอบซอยพ่อแล้วหอบซอยพ่อแล้ว หอบซอยพ่อแล้ว
ขึ้นนะขึ้นนะหักแล้วใส่หักนะพี่เราใส่ขึ้นงานกินนะ
<laughs> รถเข็นมีอันเดียวได้ลูกเอ้ย
เอาอย่าขึ้นไม่เอาไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ฮะ หนูหนูจะช่วยพ่อนะ
ไม่ขึ้นไม่เอาไม่ขึ้นไม่ขึ้น
โอ้
แล้วยังฮะ
หมดแล้วหมดแล้วบ่เบแล้ว หมดแล้ว
ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นนะ
น้องบัว
เอาขึ้นขึ้นข้างหน้าวะ
เอาหอบเอาหอบเอา ถึงไม่ได้เดี๋ยวรถเข็นพอจะหัก
ข้างหน้าวะ ฮะเพิ่ง เพิ่งจะเอาไว้แล้ว
อีหลาขึ้นบ่ได้หรอกลูกขึ้นบ่ได้
เอาขึ้นแล้วอย่าขึ้นขึ้น
ขึ้นบ่ได้หักกันแล้ว อีหลาสิ
เห็นไหม
อย่าแข่งอีหลาจะโดนพ่อแข่ง
ขึ้นมาวะ ขึ้นว่าจะขึ้นอ่ะยังเข็นไปแล้ว
พอสิหักของพ่อ พอลงมาลูก โอ้สิคนเข็นรถเข็นไปไถ
ตายเนี่ยก็อยู่ไปส่งมา
สิหักเด้มามาลงมาลูกมา
มันจะ
จับดีๆแล้วพ่อ
เอาลงไปมันจะหักเลย ลงไปลงไป มันก็ติดใจเลยติดใจเลย
เออได้เล่นเนาะเอาให้เขาเล่นก่อนเขาอยากขึ้นรถเล่นเนาะจับไว้ยังสั่นละก้อนนั่น อีหลาอยากเล่นนะลูก ดูแม่ใบเตยก็กินอย่างเดียวแล้วอีหลากินหลายๆเด้อ
ขึ้นมาทำไมเหรอ
ไหนแม่จ๋าดูก่อน โอ้อีหลาจะขึ้นนะ หลาจะขึ้นรถนะ
ฮักแท้ๆก็ว่ารถ กินแล้ว
พอแล้วพอแล้วลองทำทายอนมันจะหัก
ลงไป
ลงมาลงมาพอพอ เอาพอลูกพอพอ
เอาลงไป เอาเอา
ลงมาลงมาแล้ว
ลงไปเอา
พอแล้ว โอ้ยเจ็บถูกใจแล้วบ้านี้ เอา
ลงไป
เอาน้องลงเอาน้องลง
ลงไปลงไป จะมาใส่ยังลงไปจะมาใส่ไป
พอแล้วพอแล้วไป นั่นนะยางแบนแต่แต่หนูเป็นสร้างเลยลูก
ไปเดี๋ยว เอามาเอาเร็ว เอาเร็ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวจังเล่นไหมเดี๋ยวจังเล่นไหม
เอาเร็ว พอพอเอาเลย
โอ้ยเด็กจะเล่นรถเข็นแล้วเนาะอยากเล่นรถนะ
เอา เอาเอาเข็นรถไปเข็นรถเอาเข็นไปเอา
พอแล้วลูกพอแล้ว
เจ็บเราเจ็บเรา
เดี๋ยวจังเล่นไหมเดี๋ยวจังเล่นไหม
ไม่เอาไม่เอา เอา ไม่เอาไป
สั่ง สั่ง
เอาปิดคอปิดคอไปแล้วปิดคอไปแล้วปิดคอไปแล้ว
วิ่งออกวิ่งออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกายแล้วเร็ว
ปิดคอกล่างก็ดี
อยากได้รถเข็นแล้วทีนี้ งานเข้าอีพ่อแล้วอยากได้รถเข็นมาเล่นแล้ว
ไม่เอาไม่ออกมาเดี๋ยว
อยากได้รถเข็นอยากได้รถเข็นเดี๋ยวเดี๋ยวหนูค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น เดี๋ยวหนูค่อยเล่นเด้อ มันไว้เข็นหญ้าลูกเดี๋ยวมันจะไม่มีเข็นหญ้าให้น้องบัวเนาะ โอ้ยเนาะ
เครียดเลยเครียดแล้ว
เออ
เครียดแล้วเครียดแล้ว
เอาแล้วทีนี้
โมโหแล้วโมโหแล้ว
เอาแล้วโมโหแล้วนอนดีฝ่าโมโหแล้ว
โมโหแล้ว
นอนดีฝ่าเว้ย นอนดีฝ่าว่ะ โอเคค่ะ
ว่าเรื่องเรื่องแข็งเขาเลย
คลิปน่ารักน่ารักเนาะ <laughs> น้องใบบัวตัวน้อยค่ะ
เรื่องแข็ง โอ้ยจะคิดขึ้นรถไถเลยกันต้น
หลังจากที่ขึ้นรถใส แล้ว พ่อบอกว่าเอาออกมานะคะ สภาพก็อย่างที่เห็นค่ะ ไปเหยียบหญ้าแม่แทนอีกแล้วทำอะไรอย่างนั้นเนาะ นอนทับหญ้าอีกแล้ว แล้วหนูไปนอนทับหญ้าแม่ทำไมลูก นอนสบายเลย นอนทับหญ้าแม่แม่ไม่ได้กินเลยน้องบัวไปนอนทับแล้ว จะประมาณนี้ล่ะค่ะ เอาหญ้าให้แม่ปั๊บตัวเองก็ไปนอนทับทันที แกล้งแม่อีกแล้ว นอนสบายเลยสาวน้อยนะคะ ฝากคลิปน่ารักน่ารักไว้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า